ช่อง,งรัคันทอสดีครับคลิปนี้เป็นเนวทางราวพิเศษลาว VIP ราวสตา VIP และราวกาชาติของมาดามยูวันที่7มกราคม2569แนวทางคืนนี้วิ่งรูด3กับ7จอด30 31เน้น32 34จอด70 72 เน้น7-1และ7-4ชุด3ตัว5-3-7ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยมาดามยูเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขนี้เข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระครงท้องด้วยนะครับสวัสดีครับ